สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ อยู่กับผมวีระพลการช่างออนไลน์นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาแยกแยกข้อเหวี่ยงปลาวาฬนะครับ ปลาวาฬเก่านะครับ เพราะว่าก้านสูบมันพังนะครับ ลูกค้าบอกว่าเปลี่ยนข้อเหวี่ยงแท้ก็ใช้ได้ประมาณ หกเจ็ดหมื่นโลเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองใช้ก้านอัดดูนะครับ ประมาณนี้ปลาวาฬคันนี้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 เก้าเก้าหนึ่งหกหนึ่งนะครับแปดสี่หกอันนี้รอแกนสเตอร์อยู่นะครับ ของเข้าพรุ่งนี้ตอนเย็นนะครับ ก็มีมีไม่รู้ว่าจะเป็นก็เขาน่าจะเป็น เอฟ ซี ผมแหละ น่าจะจะ เอฟ ซี หรือไม่ใช่ เอฟ ซี ก็แล้วแต่นะครับ มีท่านหนึ่งเขาคอมเมนต์มาบอกผมว่าให้ให้สอนวิธีการเอาข้อเหวี่ยงเนี่ยออกจากแท้งหน่อยนะครับ เพราะว่าบ่าลูกปืนฝั่งขวาเนี่ยมันแน่นเนาะฝั่งน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ให้ให้สอนวิธีการเอาออกหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูวันนี้เลยนี่ครับ อันนี้อันนี้คือค้อนปีเนียมนะครับ แท่งปีเนียมนะครับ ที่ผมเอาไว้ใช้ทุบข้อเหวี่ยงนะครับ อันนี้คือยูนิเทนแข็งนะครับ ตีเอาไว้ตีข้อเหวี่ยง ผมจะไม่ตีนะครับ ถ้าเราตีเนี่ย ปลายเพลาเนี่ยมันมีโอกาสคดได้นะครับ มีโอกาส ยุบตัวหรือคดนิดๆหน่อยๆก็แล้วแต่นะครับ แต่เดี๋ยวจะไม่เลือกเลือกวิธีการเคาะนะครับ อันนี้ก็จะไม่ใช้นะครับ จะใช้วิธีการตีเหมือนกันแหละ แต่แต่แต่จะตีบ่าลูกปืนในนี่ออก นี่ให้ให้ตีบ่าลูกปืนในตัวนี้นะครับ นี่ตีตัวในนะครับซับนี่ตีตีตีวนออกนะครับ ตีวนซ้ายขวานะครับ เดี๋ยวจะตีให้ออก ตีออกให้ดูปึ๊บตีอย่างนี้อ่าแล้วก็มาตีข้างนี้ แล้วก็มาตีมุมนี้ แล้วก็มาตีมุมนี้ประมาณนี้นะครับ ค่อยๆตีออกนะครับ ให้ให้ใช้วิธีนี้นะครับ แต่ผมผมมีไฮดรอลิกอยู่แล้วนะครับ ผมจะใช้ไฮดรอลิกค่อยๆดันออกนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับสำหรับมือใหม่นะ ถ้าไม่มีไฮดรอลิก ไม่มีอะไรก็นี่นะครับ วิธีนี้แหละเอาด้ามตัวทีตีขอบลูกปืนตรงนี้นี่ครับ ตีอย่างนี้นะครับ ตีมุมนี้เสร็จแล้วก็ตีมุมนี้แล้วก็มาตีมุมนี้นะครับ ค่อยๆตีนะครับ อย่าอย่าไปตีแบบ ตีข้างนี้ค้อนเคาะข้างนี้สามทีเคาะตรงนี้หนึ่งทีเคาะตรงนี้สองทีไม่ได้ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวบ่าลูกปืนเนี่ยมันจะเอียง นะครับ มันจะทำให้บ่าลูกปืนเสีย เดี๋ยวพาไปเอาออก เดี๋ยวใช้ไฮดรอลิกค่อยๆดันออก
เอาหัวแล้วความแรงตกใจหมด เออความ
แล้วก็ค่อยๆดันครับ ค่อยๆดันออก เนี่ยครับ มันจะเป็นวิธีการที่ ถนอมข้อเหวี่ยงที่สุดแล้ว นะครับ ดีกว่าเราไปตีออกครับ ถ้าเราตีเอียงบ่าลูกปืนก็จะ เสียหายอีก นะครับ แยกออกมาได้แล้ว นี่ครับข้อเหวี่ยงตอนแรกตอนนี้มันจะเป็นลูกอยู่อย่างนี้นะ นี่ ผมมีเยอะมากมีเกือบสิบตัว นะครับข้อเหวี่ยงปลาบานเนี่ยลูกค้าไม่เอากลับนะครับเอากลับก็ไม่รู้จะไปทำอะไร สำหรับคนที่เขาเปลี่ยนเป็นก้านอัดนะ นะครับเอ้ยสำหรับคนที่เขาเปลี่ยนยกเพลานะครับ นี่พวกพวก พี ซี เอ็กซ์ พวก เอ็น แม็กซ์ คลิกร้อยยี่สิบห้าแล้วก็ ที ที เอ็กซ์ น่าจะมีอยู่อันนึงนะแล้วก็มี โอ ร้อยยี่สิบห้า รุ่นหัวขีดมีเยอะอยู่เป็นเข่งเลย อ่ะ เดี๋ยวผมจะพาแยกแยกข้อเหวี่ยงออกจากกันเพื่อที่จะดูว่า ก้านสูบมันเสียหายไหม อยู่มุมนี้แหละ พื้นที่ผมมันแคบ นี่อันนี้เขาเรียกว่า หวีสับข้อเหวี่ยง หวีสับลูกปืนครับ หนักนะมันเป็นแหนบ โมดิฟายมาจากแหนบ เนี่ยครับ มันจะเป็นหวีแบบนี้สับลงไปในลักษณะนี้ปุ๊บนี่ สับลงไปในลักษณะนี้ นะครับ ครับค่อยๆดันลงไปครับ แล้วเราก็ปล่อยไฮดรอลิกขึ้น ปึ๊บรอก้านมาอยู่ครับ ร้านพี่ทอมไม่มี ก้านปลาวาน ก้านรองกล่องส้มนะครับ พี่ทอมมีกล่องขาว ผมจะเอากล่องส้ม แต่พี่ทอมมีกล่องขาว ก็ว่ากันไป ทีนี้เราก็ดันลง ดันไฮดรอลิกลงครับ ลูกปืนเราก็แยกข้างไว้นะ เพราะว่าลูกปืนยังไม่เปลี่ยนนะครับคันนี้จะไม่เปลี่ยนอะไรมากมายเปลี่ยนแค่ก้านอย่างเดียว โซ่ราวลิ้นก็ไม่เปลี่ยน เพราะว่ารถเพิ่งจะทำไป เพิ่งจะคว้านลูกไปนะครับดีที่ลูกค้าไว้ตัวทันนะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมนั่นแหละ ทำงานกับเครื่องมือพวกนี้ต้องระวังนะครับ เพราะว่ามันมันอันตรายมาก นะครับก็มีคนที่เขาเคยมีประสบการณ์ เกี่ยวกับ การใช้ไฮดรอลิกแล้วมันผิดพลาด คอมเมนต์ให้ผมระวังเยอะอยู่ เขาบอกว่าช่าง ระวังไว้ดีๆเด้อเขาบอก อันตรายนะครับเขาบอกก็ขอขอบคุณทุกคนครับเขาบอกว่ามันอันตราย เขาเคยพลาดมาแล้วเขา เขาก็เตือนเราแหละก็ขอบคุณนะครับเขาก็อยากให้มันเกิดกับคนอื่น นะครับอ่ะเราก็จะมีแผ่นแยกข้อเหวี่ยงนะ สอดใส่เข้าไปใต้นี้ปุ๊บ เราไม่ได้ค่อยได้ผมไม่ได้อัดรับจ้างไม่เป็นไรหรอกครับเราผม ผมใช้เฉพาะ ทำเฉพาะให้ลูกค้าผม นะครับก็ ไม่ได้รับจ้างอัดให้พวกเพื่อนๆพี่ๆช่างนะครับ ก็อัดเฉพาะงานตัวเองแล้วก็ บางทีก็มีน้องๆ เอฟ ซี ที่อยู่ละแวกนี้แหละเอามาให้อัดให้ก็มี ครับผมไม่ได้อัดรับจ้างแต่ว่าอัดให้เฉพาะคนที่ พวกน้องๆ เอฟ ซี พวก พี่ๆ เอฟ ซี เลย ค่อยๆโยกนะอย่าโยกลงไปทีเดียว มันอันตรายจริงๆนะครับ ทำงานเกี่ยวกับพวกนี้ เนี่ยมันดีดเพราะว่า ไอ้แผ่นแยกตัวเนี้ย แผ่นแยกตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย มันเป็นเหล็กสปริงนะครับ ผมทำมาจากแหนบ แหนบรถสิบล้อครับ เสียง เวลามันกดหนักๆตัวไหนที่มันแน่นมากๆมันดีด อันตราย คันนี้อะไรเสีย คันนี้ก้านไม่เสียครับ วี บี อาร์ นะครับอะไรเสียนี่เห็นไหม ข้อเหวี่ยงพัง นะครับนี่แหละที่เขาเรียกว่าก้านดังก้านดัง บางคันก็สึกที่ตัวก้านสูบ บางคันก็สึกที่ตัวสลักนะครับ นี่ อย่างคันนี้สึกที่ตัวสลัก เดี๋ยวผมจะอัดทำคลิปอัดก้านประกอบก้านให้ดู เดี๋ยวรอก้านมาก่อน ก้านยังไม่มาหลายวันอยู่ สั่งไปเมื่อคืน น่าจะ น่าจะวันอาทิตย์น่าจะได้อยู่ สั่งใน Lazada ครับ เดี๋ยวผมหาเครื่องมือพิเศษผมก่อน เจอแล้วครับ มันต้องมีเครื่องมือพิเศษ พวกไอ้นี่แน่นครับ แน่นแน่นพวก แต่ เค อาร์ ผมไม่เคยอัดหรอก ผมเคยอัดแต่ แอล เอส นะครับ รถสองจังหวะ อัดแต่ แอล เอส นะครับ แล้วก็พวก เอ็น แม็ก Spark ร้อยสามสิบห้า นี่โอ้โหอย่างแน่นครับ แล้วก็ เอ็กซ์ วัน แน่นดีครับ แต่พวก Honda ไม่ค่อยแน่น รถทำไมรถ Yamaha มันขับ ขับแล้วไม่สั่นไม่สะท้านครับ เพราะว่าไอ้นี่แหละ ไอ้นี่แหละครับ ข้อเหวี่ยงเนี่ยแหละ ข้อเหวี่ยงมันเป็นข้อเหวี่ยงลูกใหญ่แล้วก็ ห่วงข้อเหวี่ยงมันแน่นครับ มันทำให้เราอัดแล้ว ตั้งศูนย์ข้อเหวี่ยงนิ่งดีมากครับ นี่ครับผม นี่แหละ โต๊ะทำงานผม ผมไม่ค่อยเก่งนะ ผมจะส่วนมากผมจะทำ เฉพาะงานผมอย่างเดียว งานคนอื่นผมไม่ค่อยได้รับทำหรอก นี่แหละ สาเหตุที่ปลาวาฬก้านสูบดังก็ตัวนี้แหละ นี่เกิดจากตัวนี้สึก บางทีก็ก้าน บางทีก็สลัก มีอยู่แค่นี้ครับ แต่เราต้องแยกให้ออกนะว่าอะไรเสียไม่เสียนะครับ ต้องฟังให้เป็นนะครับ เวลาลดน้ำมันเครื่องแห้งมาลูกสูบติด ก็ดังเหมือนก้านพังเหมือนกัน นะครับ เกิดขึ้นได้หลายอาการนะครับ ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ ขึ้นอยู่การ ขึ้นอยู่กับการวิเคราะห์หน้างานเด้อ เอฟ ซี ทุกคน นะครับ เนี่ย คลิปนี้เป็นวิดีโอสั้นๆนะครับ ฝากทุกคนกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ ถ้าเห็นว่าเป็นองค์ความรู้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โอกาสหน้าวันข้างหน้าครับ ก่อนไปก็ฝากผู้สนับสนุนรายการหน่อยนะครับ ทอมอะไหล่มอเตอร์ไซค์นะครับ Facebook Facebook ทอมอะไหล่มอเตอร์ไซค์ครับ แฟนเพจ Facebook ทอมอะไหล่มอเตอร์ไซค์ นะครับ จัดจำหน่ายอะไหล่มอเตอร์ไซค์นะครับ รถญี่ปุ่นนะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ไม่มีก็ เบิกให้ได้ครับ เบอร์โทรก็ศูนย์หกหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ เบอร์โทรก็ศูนย์แปดหนึ่ง หกแปดสอง ครับสองห้าสองเก้าครับ ร้าน เปิดแปดโมงเช้าปิด หกโมงเย็นนะครับ ร้านอยู่ซอยวัดชมนิมิตรนะครับ สุขสวัสดิ์เจ็ดสิบสี่นะครับ ช่างวีระพลอยู่สุขสวัสดิ์แปดสิบสี่นะครับ ศูนย์หกหนึ่ง สี่ศูนย์เก้า แปดสี่หนึ่งสี่ ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ